ลาบปูนาพี่น้องมื้อนี้ลาบปูนา เฮ็ดลาบปูนาเด้อมื้อนี้เด้อ มาพี่น้องมา ลาบอีปูมื้อนี้ลาบกับปูนา เฮาก็แกะออกเฮาก็มาใส่ครก ใส่ครกตำ บีบเอาน้ำมันคั้นเอาน้ำมันไอ้ดองนี่เฮาก็แกะออก แกะออกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ครกตำ ใส่ครกตำตำให้มันแหลกแล้วก็คั้นเอาน้ำมันนี่ ตำใส่ให้มันแหลก ตำมันแหลก ตำมันแหลกเฮาก็มาคั้นเอาน้ำมันบาดนี้พี่น้อง เด้อให้ตำมันแหลกกันเด้อ ตำแหลกแล้วจะมากรองเอาน้ำมันบัดนี้ ใจเย็นตำมันแหลก ตำแหลกแล้วคั้นน้ำพี่น้อง น้ำใส่ น้ำใส่เอาน้ำใส่ โคเลโคเล เอาเนื้อ พี่น้อง ใส่มือเลยใส่มือเลยใส่มือคั้นเลย ใส่มือบีบ ใส่มือบีบเอา ใส่มือบีบ กรองเอาน้ำ เนาะ ใส่อีก เหลือแต่กากวันนี้ กากนี้เขาก็ไปทิม เหลือแต่กาก อีกรอบนึง นี่ไหนแล้วพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ได้มาแล้วเขาก็มาเทใส่หม้อบัดนี้ เทใส่หม้อ เทใส่หม้อเขาก็มาตั้งไฟ มาตั้งไฟ ตั้งไฟแล้วก็คนให้มันแข็งจักหน่อย จั่งมาปรุงบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังได้ที่พี่น้อง กำลังได้ที่ คนไปจักหน่อยให้มันแข็ง ตั้งไฟไว้จักหน่อยก่อน ลาบปูพี่น้อง ลาบกะปู กำลังได้ที่เลย อีกหน่อยนึง เอาตั้งหม้อถ่า ตั้งหม้อถ่าก็ไปซอยหอม หม้อซอยสุก ซอยหอม ซอยหอม เตรียมหอม ข้าวคั่ว พริกเผา พริกผง เตรียม เอา ได้ที่แล้วเด้อบาดนี้ ปรุงบาดนี้เฮา ใส่เลยข้าวคั่ว ข้าวคั่ว พริกป่น มักเผ็ดก็ใส่หลาย ใส่เข้าไป พริกป่น ผงนัว ผงนัว ผงนัวจักหน่อย ใส่น้ำปลา น้ำปลาเข้าไป คนเบิ่งพี่น้อง เราปรุงรสกันเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหม้อคว่ำ ปิดไว้ก่อน นี่เนาะ ใส่บักกอกพี่น้อง ลาบปู ใส่บักกอกไป พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว ลาบปู ลาบปูใส่บักกอกพี่น้อง กามใหญ่ๆ มา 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 มากินนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ แล้วแล้ว มา มาพี่น้องมา ข้าวใหม่นี่ ลาบกะปูกับข้าวเหนียวใหม่ ใส่เลย ซีมกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด มา มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวใหม่ ลาบกะปู ข้าวเหนียวใหม่กับลาบกะปูเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อ